สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาดูกันว่ากรณีที่บัญชี Wise ของคุณถูกปิดไปนะคะ มีสาเหตุอะไรบ้างนะคะ มีข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทีนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้ากรณีที่บัญชี Wise ของคุณถูกปิด แน่นอนคนปิดก็คือ Wise เองนะคะ ทีนี้เรามาดูซิข้อมูลตรงนี้เขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเหมือนทำอะไรที่มันขัดต่อระเบียบกฎเกณฑ์ของเขานะคะ ก็เลยทำให้ต้องปิดตัวลงนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูนะคะว่ามีประเด็นอะไรยังไงบ้างนะคะ และอันนี้เขาบอกว่าหรือในบางกรณีเนี่ยตัวอย่างเช่นบางกิจกรรมหรือบางการกระทำบางอย่างอะค่ะ มันก็อาจจะไปขัดเหมือนกัน ไปขัดนโยบายของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ หรือนโยบายที่มีต่อประเทศนั้นๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีความละเอียดอ่อนของนโยบายในแต่ละประเทศในบางแง่มุมที่ไม่เหมือนกันนะคะที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละประเทศประมาณนี้นะคะทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยค่ะก็คืออาจจะมีการเตือนน่ะเหมือนประมาณว่าจะพยายามช่วยเตือน ซึ่งเขาอาจจะมีการช่วยเตือนก่อน หรือมันแล้วแต่ประเด็นด้วยนะคะว่าจะสามารถเตือนได้ก่อนไหมนะคะ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยค่ะเขาบอกว่าก็จะพยายามที่จะเตือนคุณก่อนล่วงหน้าโดยการส่งอีเมลไปให้ว่าวันไหนที่เขาจะปิด เพื่อที่ว่าให้คุณน่ะเตรียมตัวนั่นเองค่ะนะคะ เตรียมตัวที่จะอย่างเช่นถอนเงินหรือว่าทำธุรกรรมบางอย่างที่ยังค้างอยู่ก่อนที่จะถูกปิดไปประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูประเด็นนี้กันบ้างนะคะ ก็สิ่งที่อาจจะขัดเนาะขัดต่อนโยบายอะไรต่างๆของเขานะคะ ก็อย่างเช่นเขาบอกว่าอาจจะมีการแลกเปลี่ยนค้าขายทำอะไรที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่บางทีมันอาจจะขัดนะคะ ขัดต่อนโยบายของเขานะ แล้วก็การจ่ายการซื้อจ่ายอะไรต่างๆที่เป็นสินค้าผิดกฎหมายนะคะ หรือว่าไม่ได้รับการรองรับนะคะ ตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ อันนี้ก็เนี่ยเป็นพวกสินค้าที่อาจจะมีความเข้มงวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาวุธนะคะ สินค้าที่เกี่ยวกับการทหารนะคะ สินค้าและการบริการด้านการทหารอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็สินอะไรบางอย่างเนาะ สินค้าบางอย่างที่มันจะดูมีความ เข้มงวด ซึ่งแน่นอนนะคุณจะเห็นว่าตรงนี้เขาก็อาจจะไม่ได้ให้รายละเอียดยิบขนาดนั้นมา มันก็ต้องดูเป็นเคสเคสเป็นกรณีไป นะคะ ทีนี้เนาะเขาก็บอกว่ามีตัวอย่างนะคะที่เราสามารถหาเหตุผลเพิ่มเติม ซึ่งตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้เพิ่มเติม นะคะ เกี่ยวกับนโยบายตรงนี้ ซึ่งวิดีโอนี้อาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะคะ แต่ว่าแนบลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอคุณไปคลิกเพิ่มได้เลยนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งเขาบอกว่าคือด้วยความที่นโยบายเหล่านี้เนาะบางที มีขึ้นก็เพื่อที่จะ ทำให้การทำธุรกรรมการเงินหรือเงินของคุณนะมันปลอดภัยเนาะมันเป็นเรื่องของเงินนะคะเขาก็เลยต้องมีนโยบายเพื่อปกป้องป้องกันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น มันจึงมีความสำคัญค่ะที่เขาอาจจะต้องแบบเอามาใช้อะนะคะ ทีนี้เนาะก็ บางทีเนี่ยค่ะเขาบอกว่า บางทีก็ไม่ได้แบบ อยากที่จะตัดสินใจปิดบัญชีของคุณนะ ซึ่งเขาก็พยายามที่จะ คือเชื่อแหละค่ะหลายๆแพลตฟอร์มอะเวลาเรา ไปเปิดกับเขาเนาะเราไปให้ความสนใจในแพลตฟอร์มเขาแล้วอย่างเงี้ยการบริการของเขาใช้เขาเป็นตัวกลางเขาดีใจแหละเชื่อเลยนะคะว่าเขาดีใจแล้วเขาก็ไม่ได้อยากที่จะปิดบัญชีของเราหรอกถ้ามันไม่ไปขัดต่อ ระเบียบกฎเกณฑ์นโยบายบางอย่าง นะคะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะนั้นเขาก็เลยจะต้องแบบดูเข้มงวดด้วยแหละนะคะถึงแม้อยากให้เรามีบัญชีใช้ต่อแต่เขาก็ต้องเข้มงวด นะคะรับมือพิจารณาอะไรต่างๆอยู่เรื่อยๆนะคะ ทีนี้มาดูในหน้านี้บ้างเขาบอกว่าก่อนที่จะแบบปิดบัญชีของคุณนะก่อนที่จะปิดบัญชีเนาะคุณยังสามารถถอนเงินได้นะ ถ้าเงินยังค้างอยู่นะคะเขาก็จะมีวันเวลาบอกเตือนเราชัดเจนแหละคืออย่างน้อยก็ให้เราเตรียมตัวนะคะ ให้เราถอนเงินมาให้เรียบร้อย นะคะหรือว่าทำการส่งเงินธุรกรรมที่ยังทำได้นะคะถอนเงิน ส่งเงิน นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เหมือนใช้จ่ายด้วยบัตร Wise อะไรประมาณนี้เนาะยังสามารถทำได้นะคะแต่สิ่งที่ไม่สามารถทำได้นะอันนี้คือก่อนที่เขาจะปิดเรานะคะก็คือไม่สามารถเพิ่มเงินเข้าไปได้แล้วไม่รับเพิ่มแล้วแต่ถ้าเงินยังอยู่ใน Wise เนี่ยเราสามารถจัดการให้หมดให้เรียบร้อย แต่ถ้าจะเพิ่มเข้าไปใหม่เนี่ยไม่ได้แล้วอันนี้คือก่อนนะคะก่อนที่เขาจะปิดนะสิ่งที่เราจะทำได้เนี่ย รับเงินมายังบัญชีเขาจะไม่อนุญาตให้รับเงินแล้วนะคะ จ่าย อันนี้คือเป็นพวกบิลรายเดือนบางอย่างนะ อาจจะเป็นค่าการสมัครอะไรแบบนี้ในอย่างเดบิต นะคะ direct debit นะคะ หรือว่าอันเป็นเดบิตสกุลเงินต่างๆนะคะ ก็จะถูกยกเลิก นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้เอาจริงๆนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แฟร์ๆอยู่นะคะว่า สิ่งที่จะทำได้เลยคือเงินที่มีอยู่ใน Wise เราสามารถถอนได้ เขาก็ไม่ได้ว่าปิดแล้วเอาเงินเราไปด้วยนะคะ เขายังให้เวลาเราถอนเงินให้เรียบร้อย เพราะนั้น เวลาได้รับอีเมล การเช็คเมล คือแน่นอนส่วนมากอะการบริการเหล่านี้เขาจะ ส่งอีเมลให้เรานะ เพราะนั้นการติดตามอีเมลนะคะ ตรวจเช็ควันเวลาที่แน่ชัดว่าเขาจะปิดตอนไหน เขาให้เวลาเราเท่าไหร่ เราต้องรีบทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เนี่ยไม่ยังถอนได้ยังส่งได้นะคะ ยังจัดการทำอะไรเกี่ยวกับบัตร Wise ได้เนาะ สิ่งที่ทำไม่ได้ทวนอีกรอบหนึ่งก็คือเพิ่มเงินเข้าไปใหม่ใน Wise ไม่รับแล้ว แล้วก็ขอรับเงินนะคะ ให้ใครส่งเงินเข้ามาใน Wise อย่างเงี้ย เขาก็จะไม่อนุญาตแล้ว แล้วก็พวกบิลต่างๆนะ อย่างเช่นการสมัครพวก เป็นสมาชิกอะไรอย่างเงี้ย อย่างเนี้ย direct debit นะคะ อาจจะไม่มีการหักแล้ว ซึ่งเขาก็จะแบบยกเลิกด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ถัดมาก็เขาบอกว่า ก่อนที่บัญชี Wise จะปิดตัวเนี่ย สิ่งที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญหรือว่าตรวจเช็คให้แน่นอนให้มั่นใจไว้นะคะ เขาบอกว่า ให้ย้ายเงิน นะคะ ให้ย้ายเงินไปยังบัญชีที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Wise โอเคแหละแน่นอนเพราะ Wise จะถูกปิด เพราะนี้ต้องมั่นใจแล้วว่าอย่างเช่น คุณสมมุติ ย้ายหรือถอนไปเข้าบัญชีไทยเราบัญชีนะคะธนาคารไทยปกติ อันนี้ต้องเช็คให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่เสียเงินไปพร้อมกับการถูกปิดนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ แจ้งให้ผู้คนเขารู้ว่า พวกเขาไม่สามารถที่จะส่งเงินมาให้เราได้แล้ว อันนี้ก็สำคัญ เราควรจะบอกลูกค้า หรือบอก ใครก็ตามที่เขา ส่งเงินมาให้เราผ่าน Wise อยู่เป็นประจำ เราควรแจ้งเขาให้ทราบนะคะ จุดนี้เนาะ นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเงินที่ส่งมาให้เราหลังจากที่เขาแจ้งเราอะค่ะว่ากำลังจะปิดบัญชีของคุณน่ะ มันก็จะถูกตีกลับคืนไปยังผู้ส่งอยู่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้สอดคล้องกับหน้าเมื่อกี้ว่า พอเขาเตือนเรามาแล้วเนี่ย แค่เตือนนะคะ ยังไม่ได้ปิดนะ เตือนมาแล้วให้เวลาเราอะค่ะ จะเท่าไหร่ก็ตามไม่รู้อะนะคะ ให้เวลาเราในการจัดการ อันเนี้ยสำคัญมากก็คือ ไม่อนุญาตที่จะรับเงินละนะคุณควรแจ้งลูกค้าให้เรียบร้อย ต่อไปนะคะก็ เขาบอกว่าให้ดาวน์โหลด statement เนาะพวกรายการเดินบัญชีต่างๆนะคะที่ คุณอาจจะ ต้องเอาไปใช้ในกรณีจ่ายภาษีจัดการภาษีแล้วต้องการหลักฐาน เพราะนั้นอันนี้ก็ เป็นตัวเลือกที่มีประโยชน์มากๆนะคะบางทีคุณอาจจะต้องการใช้ข้อมูลในส่วนนี้ ในการจัดการเกี่ยวกับภาษีหรือไปเป็นหลักฐานอะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นการขอ statement เบื้องต้นก็พอที่จะมีวิดีโอที่ทำไว้แล้ว ก็ลองไปคลิกดูวิดีโอด้านล่างวิดีโอนี้นะคะ แนบลิงก์ไว้ให้แล้ว นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันเขาบอกและหลังจากที่บัญชี Wise เราปิดไปอย่างแบบ ปิดไปละอย่างสมบูรณ์เลย นะคะ เราก็มาดูตรงนี้พอปิดไปอย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ย แน่นอนก็เข้าไม่ได้แล้วล็อกอินไม่ได้แล้วนะคะ ไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วนะคะ ปิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถึงต้อง make sure หรือให้แน่ใจค่ะ ก่อนจะถูกปิดเนี่ย จัดการให้เรียบร้อย เพราะหลังจากนั้นน่ะเราอาจจะไม่สามารถมาโอดครวญหรือว่า นั่งเศร้าใจได้อีกแล้วค่ะ เพราะว่า เนาะมันอาจจะแบบสูญไปเลยนะ ถ้าเกิดสมมุติลืมเงิน ลืมถอนออกมาหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะคะ ยังไงก็ตามเอาเถอะ เขาก็เห็นไหมคะ ทุกอย่างมันก็มีความแฟร์ๆแต่เราก็ไม่รู้ว่า ไอ้ที่ว่าแฟร์ๆเนี้ย ถ้าเรายื่นคำร้องอะค่ะ ยื่นคำร้องหรือว่ายื่นอุทธรณ์นะที่ว่าแบบเฮ้ย คือทำไม Wise ตัดสินใจปิดบัญชีเราแบบนี้ แล้วคุณรู้สึกว่ามันอาจจะไม่แฟร์สำหรับคุณ หรือคุณมั่นใจนะคะว่า Wise เนี่ยอาจจะตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่า หรือว่ามีเหตุผลบางอย่างที่มันฟังไม่ขึ้นอะไรก็ตามนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คุณสามารถยื่นอุทธรณ์หรือว่ายื่นคำร้องไปได้ว่า เราไม่โอเคนะนะคะ เพราะนั้นเขาบอกว่าเนี่ยสามารถทำได้ค่ะ เนาะ ซึ่งก็ต้องลองดูนะ ถ้าเกิดใครเจอปัญหานี้นะ คุณอาจจะลองยื่นไป นะคะ เพื่อให้เขาชี้แจงให้ละเอียดว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ ต่อไปนะคะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของการยื่นเนี่ยนะคะ การยื่นอุทธรณ์หรือยื่นคำร้องเนาะ ถ้าเราไม่โอเคกับผลลัพธ์ที่ Wise เขาตัดสินใจปิดบัญชีของเราเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า เวลาเรายื่นไปใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกเรานะ จะให้เราแจ้งให้เราทราบอะค่ะว่า เขา if เนี่ยว่าเขาสามารถที่จะรีวิว กรณีของเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะบอก นะคะ แล้วทีนี้ ก็คือเหมือนเป็นการ confirm เนาะถ้าทุกอย่างโอเคเขาก็จะแจ้งขั้นตอนและว่าจะต้องทำอะไรนะคะ ว่าคุณจะต้องดำเนินการอะไรต่อ หรือเขาจะดำเนินการอะไรต่อประมาณนี้ นะคะแต่ทีนี้เนี่ยเห็นไหมคะสิ่งที่แจ้งไว้เลยว่าการยื่นอุทธรณ์ไปเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า Wise เขาจะเปลี่ยนการตัดสินใจนะ เพราะฉะนั้น มันก็นะก็ต้องมี เหตุผลพอสมควรและเราต้องมั่นใจจริงๆนะคะ เพราะว่าการยื่นไปบางทีเขาก็อาจจะแบบ รับเรื่องไว้อย่างเดียวนะคะแต่ก็ไม่ได้ให้ Wise เดิมเราคืนมาอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำใจอย่างหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ ทีนี้นะคะก็เดี๋ยวจะแนบลิงก์เกี่ยวกับการยื่นอุทธรณ์ไว้เพิ่มเติมตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เขาบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเนาะบางที เราก็ ควรที่จะติดต่อกับ Wise โดยตรงด้วยนะคะบางทีมีปัญหาบางอย่างอย่างเงี้ย การติดต่อคุยกับ Wise ไปเลยค่ะจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มากๆเนี่ยเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้เช่นกันนะคะไปคลิกได้นะคะเพราะบางทีการที่เราติดต่อ Wise โดยตรงเนี่ย เราสามารถพิมพ์อธิบายแล้วก็แนบไฟล์แนบภาพอะไรบางอย่างไปได้ด้วยก็จะช่วยให้เขาเห็นภาพนะหรืออาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่ายังไงซะ Wise เขาก็จะรู้และเข้าใจระบบดีที่สุดนะคะ เขาก็จะแนะนำเราได้ นะคะ ยังไงก็ตามเขาบอกว่าถึงแม้ว่าWise เนี่ยเขาก็จะมีฝ่ายบริการลูกค้าช่วยเหลือเนาะแต่สำหรับการปิดนะคะปิดบัญชีของคุณน่ะต้องบอกว่า ทางถ้าเกิดคุณจะไปเนี่ยค่ะขอเหตุผลจาก customer support หรือคนที่ดูแลลูกค้าเนี่ย อาจจะไม่ได้รายละเอียดนะเขาบอกเนี่ยไม่สามารถให้รายละเอียดได้ นะคะว่าทำไมถึงปิดบัญชี แต่ถ้าจะขอรายละเอียดตรงเนี้ย นะคะก็อาจจะต้องบายเนาะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใน จุดหรือว่าอยู่มีหน้าที่ในการมาอธิบายนะคะประมาณนี้เพราะนั้นแน่นอนอย่างที่บอกไปก็คือเนี่ย ลิงก์นี้นะคะ แบบเป็นขั้นตอนในการยื่นอุทธรณ์ นะคะประมาณนี้เพราะว่าเขาบอกว่าการที่อย่างฝ่ายที่ช่วยเหลือเราอะนะฝ่ายช่วยเหลือลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะเวลาเราติดปัญหาทางเทคนิคบางอย่างหรืออื่นๆเนี่ย เขาจะช่วยเหลือเราได้แต่ในกรณีหรือประเด็นในการปิด Wise เนี่ย เขาจะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลในส่วนนี้ได้ ซึ่งก็อาจจะเป็น ถือว่าเขาก็ต้องแบ่งหน้าที่นะคะ แบ่งหน้าที่ในแต่ละฝ่ายนะว่าใครจะต้องดูแลส่วนไหน แล้วข้อมูลในการปิด Wise เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นข้อมูลที่ sensitive นะคะ อ่อนไหวค่ะ เป็นข้อมูลที่อ่อนไหวหรือไม่ควรที่จะเปิดเผยอะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็จึงเป็นเหตุผลนะคะที่ customer service เนี่ยหรือ customer support เนี่ยโอเคแหละเขาอยู่ช่วยเหลือเราได้ในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ประเด็น แต่สำหรับการขอข้อมูลรายละเอียดตรงนี้ไม่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมนะคะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ ๆ ด้วยค่ะ